นะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ผมแล้วก็ทีมงานจะได้มาฟังปัญหา เมื่อกี้เดินมาระยะทางร้อยกว่าเมตรก็ได้เจอปัญหาเยอะไปหมดไม่ว่าปัญหาเรื่องของราคาพืชผลตกต่ำนะครับข้าวโพดนะครับปาล์มนะครับแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วก็แน่นอนครับเลี้ยงแล้วก็ต้องมีตลาดส่งตลาดส่งออกที่ดีทำให้ราคาดีทำให้พี่น้องมี รายได้ที่สูงขึ้น นะครับได้พบกับกลุ่มชาติชาติพันธุ์ หลายๆกลุ่มเลยนะครับซึ่งรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะดูแลไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญชาติหรือว่าพื้นที่ทำกินต่างๆนะครับก็เป็นภายใต้การผลักดันของสสโฮมนะครับซึ่งเราเองเราก็มีการพูดคุยกันมานาน นะครับเราให้ความเสมอภาคเท่าเทียม ดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่ประเทศไทยมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ยืนยันครับเป็นความตั้งใจของรัฐบาลนี้ครับขอบคุณมากครับ
เชิญท่านนายกลงเลยครับผม
แล้วก็ เรา มี การ
พัฒนา
ไม่เป็นไร
ครับดีครับ
โอเคโอเค
เซ็นเซอร์นี่จะไม่ได้ไฟติดเนี่ยครับ
ใช้การตบมือสองครั้งเพื่อเปิดและปิด
อ่า โอเคสุดยอด
เป็นชุดเครื่อง ฝึกทำความเย็นครับ
มาใกล้ๆใกล้ๆกัน บอกว่าอย่างนี้ก็ได้
คูเมืองสวยมากครับเนี่ยยังยังสมบูรณ์แบบ
น้ำแห้งมากนะครับ ตอนนี้ต้องอาศัยน้ำ
ต่อไป
ที่ work ไว้ตรงนี้ work ว่า
กำแพงเมืองสมบูรณ์หมดแล้วครับ
แพส่งน้ำท้ายเรือนี้นะครับนะครับ แล้วก็วางด้วยระบบท่อส่งน้ำความยาวประมาณห้ากิโลเมตรเศษ
เท่าไหร่นะครับ
ห้ากิโลเมตรเศษครับห้ากิโลเมตรเศษปลายท่อเนี่ยก็จะมาลง อ่างเก็บน้ำเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
ทั้งได้และแม่สายเชียงแสน
อันนี้ก็จะเป็นที่เราศึกษาไว้ครับท่านว่า
ปีหกแปดอยู่แล้ว
อันนี้เป็นขอศึกษา อี เอ ประจำในปีหกแปด ครับก็จะเป็นครับ
คือเราเราเราจะสูบข้างในนะครับเราไม่ได้สูบข้างใน
เพราะว่าจะมีระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาเติมครับท่านครับ ก็อาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าเกินครึ่ง
อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องแล้วแล้วแล้วเราทำมาเท่าไหร่
เอ่อหกเดือนครับไม่เกิน
ผมว่าน่าทำ
ครับได้ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิด
ถอยหลังเข้าเต็นท์เลยถอยหลังเข้าเต็นท์เลย หนึ่งสองสาม